จะให้ดูวิถีชีวิตชาวนาครับ ตากข้าวก็มีอีกา มีนกลงมาจิกกิน
อ่า
อืม ก็ ฤดูเก็บเกี่ยว คือเขาเกี่ยวข้าวก็เหมือนกับว่าติดน้ำ ก็ต้องเอาลงมาตาก ตาก ข้างถนน
จอดจอดรถประเทศไทย
บังต้นไม้แล้ว อันนี้จะให้ ดูวิวก่อน เข้าทาง บ้านดงแคน อีกสักพักเดี๋ยวจะให้ดูไก่ย่าง มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของทางชนบท เหมือนกับของพวกเขาสวนกวงไก่ย่างวิเชียรไก่ย่างพังโคนไก่ย่างห้วยทับทันก็ประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาไปดู จะให้ดูทุ่งนาข้าว กว้างตอนนี้ก็ใกล้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ดูยามพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ว่าสวยงามขนาดไหน ตามชนบท เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นทุ่งนากว้าง อันนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะลับ ขอบฟ้าเดี๋ยวให้ดู สวยงามมาก เป็นวิถีชีวิตชนบทถ้าใครได้มาอยู่ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งถ้าแบบไม่มีหนี้มีสินหรือพออยู่พอกินหรือพอตัวแล้วก็น่าอยู่เหมือนกันครับเท่าที่ผมดู เป็นทุ่งนาข้าว ไปแล้ว วิ่งไปสุวรรณภูมิ ถนนช่วงท่าตูมไปสุวรรณภูมิถนน ก็สวยงามด้วยธรรมชาติของนาข้าวอันนี้เห็นลุงกินน้ำพอดีเลย จะแสดงว่ามีฝนตกหน่อยๆข้างทางก็มีข้าวเหลืองอลาม เขียวก็มียังไม่แก่มาก ให้ดูลุงกินน้ำครับ ครั้งแรกของปีที่เห็นลุงกินน้ำ นานที่ไม่ได้เห็น ก็เป็นละอองน้ำตัดกับสีของแดงเมื่อก่อนนี้ก็ เป็นเด็กเคยวิ่งตาม ว่ามันอยู่ตรงไหนมันก็สุดไม่เป็น ก็ไปเรื่อยๆ เกิดจากไอน้ำ ตัดกระแสงดวงอาทิตย์ โตโยต้าคันนี้พยายามแซงอย่างเดียว จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ด เขตอำเภอสุวรรณภูมิอันนี้คือ มันเป็นที่ลุ่มครับแม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำชีน้ำมูลแต่ว่าน้ำเอ่อท่วม เข้าเป็นเขตแนวของทุ่งกุลาร้องไห้ ถนนเพิ่งทำเสร็จ ถนนงามดี ถนนเพิ่งทำเสร็จ ให้ดูถนนเมืองไทยครับ ท่าตูมไปสุวรรณภูมิ งามมาก
สิบแปดกิโล มาไข่ตุ้มครับ
ถนนสวย